เป็นจั่งใดแน่ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่าวบอยกินกะเพราตับนะคะ รู้สึกเป็นตาแซ่บนำบ่ค่ะ มื้อนี้สาวเหมี่ยวนำวิธีการเฮ็ดกะเพราตับนะคะ มาฝากพ่อแม่พี่น้องนะคะ เริ่มแรกเฮาก็เอาใบกะเพรานะคะ ที่เฮาได้มาเอาไปล้าง แล้วก็เอาตับไก่นะคะ ที่ซื้ออยู่ตลาดนะคะ เอาไปล้างคือกันค่ะพี่น้องคะ ล้างให้สะอาดนะคะ แล้วก็เอาตับมาทำการหั่นนะคะ ให้เป็นชิ้นน้อยๆนะคะ ก็บ่น้อยปานใดนะคะ ให้เป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เวลาเฮากินมันจั่งบ่กินยากนะคะพี่น้อง สาวเหมี่ยวกินเป็นโลเลยค่ะ มักหลายกะเพราตับนะคะ ได้แล้วนะคะ หลังจากนั้นก็เอาบักพริกนะคะ มาล้างทำความสะอาดนะคะพี่น้อง แล้วก็เอากระเทียมนะคะ กระเทียมเป็น อันนี้เป็นกระเทียมไทยนะคะ เอามาล้างคือกันนะคะ ให้มันสะอาดนะ หลังจากนั้นนะคะ เฮาก็เอาบักพริกกับกระเทียมนะคะ มาโขลกให้ละเอียดนะคะ สาวเหมี่ยวบ่ได้คั่วเด้อพี่น้องนะคะ สาวเหมี่ยวว่ามันจั่งหอมแหม แล้วแต่บ้าน แล้วแต่บ้านเนาะ บัดนี้เฮาก็เอากระทะนะคะ มาตั้งนะคะ สาวเหมี่ยวใช้เป็นเตาอินฟราเรดนะคะพี่น้องคะ เพราะว่าเตาแก๊สบ่มีนะคะ เป็นเตาไฟฟ้า แล้วก็เอาน้ำมันใส่นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเอาบักพริกแล้วก็กระเทียมที่เฮาโขลกแล้วนะคะ เอามาผัดให้หอมนะคะพี่น้อง ผัดจนกระเทียมเหลืองนะคะ จนกระเทียมเหลืองนะคะ หลังจากนั้นเฮาก็จั่งเอาตับลงนะคะ เอาตับไก่ที่เฮาหั่นไว้ลงนะคะ ตอนใหญ่ตอนน้อยแน่นะคะ นั่นละ มันจั่งแซ่บพี่น้อง ผัดไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าตับเพิ่นสิใกล้สุกนะคะ เอาน้ำตาลใส่ค่ะพี่น้อง เอาผงนัวใส่ รสดีใส่นะคะ แล้วแต่บ้านนะคะ บางบ้านก็ใส่แต่น้ำตาลแล้วก็น้ำปลานะคะ อันนี้ทางนี้มีหยังแซ่บใส่หมดพี่น้อง แล้วก็เติมด้วยซอสหอยนะคะ จักหน่อยนะคะ แล้วก็พริกไทยนะคะ เพื่อความหอมนะคะ แล้วก็คนให้ไก่กับเครื่องปรุงมันเข้ากันค่ะพี่น้องคะ คนไปสักแป๊บหนึ่ง พอตับไก่รวน เฮาก็ปิดฝาไว้นะคะ ให้เพิ่นหมหรือว่าให้ระอุนั่นเองนะคะ เอาใบกะเพราใส่พี่น้อง ใส่หลายๆโลดนะคะ เฮ็ดกินเองใส่หลายๆ มันจั่งแซ่บนะคะ เฮ็ดกับข้าวต้องอย่าหวงเครื่องนะพี่น้อง ถ้าหวงเครื่องนี่บ่แซ่บนะคะ อาหารนะคะ นี่ได้แล้ว ง่ายบ่พี่น้อง ส่ำนี้เลยค่ะ ส่ำนี้เลย กะเพราตับส่ำนี้เลยนะคะ แล้วตักใส่จานนะคะ จานใหญ่เลย อันนี้กินกันสองคนนะคะ โพน ตาแซ่บบ่พี่น้อง เฮ็ดบ่เผ็ดปานใดนะคะ เพิ่นยังกินง่ายเนาะนะคะ บางบ้านเพิ่นก็สิมักใส่บักพริกหยวก หรือว่าใส่บักถั่วนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่บ้านนะคะ อ่ะ บาดนี้มาให้บ่าวบอยซิมบาดนี้พี่น้อง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องน้อยๆของเฮาแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ